สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนพารวยมื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับป้าจันครับผมป้าจันเป็นคนฝันแม่นครับผมฝันแม่นมีเส้นเนาะครับเนาะ คุณป้าจันเพิ่นฝันว่า ได้เห็นงูใหญ่ครับผมเห็นงูใหญ่ แต่ก่อนเพิ่นจะฝันเนาะครับเนาะกะ เพิ่นเห็นตุ๊กแกเนาะครับเนาะตกลงมาจากเพดาน ลกลงมาพื้นครับผมแล้วเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขก็ เข่าของเพิ่นเต็มๆครับผมออกต่างประเทศเนาะครับเนาะออกเลขลาวครับผม แล้วคุณป้าจันเพิ่นก็ฝันเนาะครับเนาะฝันว่าเห็นงูใหญ่แล้วตัวเลขของป้าจันจะเป็นตัวใด จะมีแนวทางที่ดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในงวดนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับเนาะว่าตัวเลขของป้าจันจะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันของป้าจันก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูน หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันกับป้าจันกันครับผมว่าเพิ่นจะมีแนวทางดีๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชม ในคลิปแรกของเพิ่นเนาะครับเนาะไปครับ
สวัสดีค่ะป้าจันค่ะ
สวัสดีครับป้าจันครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานเนาะค่ะก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับป้าจันค่ะ
อืม จ้า จ้า
ได้ยินข่าวว่าป้าจันนี่ ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะป้า
โอ้ ฝัน ฝันมาจากไหลไปใส
ค่ะ
บ้านที่นี่กะ ไปเจอ เจอ เจองู
อ
เลี้ยงจืริงนี่เจองูตัวบักใหญ่งูมันถีบถีบออกแล้วมันก็โผล่หัวขึ้นมา
ม อันนี้เรื่องจริงบ่คะ
อันในความฝันน่ะในความฝันในความฝัน
โอ้ในความฝันค่ะ
ฝันเห็นงูใหญ่
ค่ะ
บัดที่นี่ ฝันเห็นงูใหญ่ บัด ลุกมาขึ้นมาตีสามนี่ก็ได้มามาเข้าห้องน้ำก็มาเห็นจิ้งจกนี่มันตกลงมา
ตกเป๊ะ
ของจริงตกเปะลงมาจากห้องน้ำ
ค่ะ
ในเมื่อมันห้องน้ำมันสิบ่มี
ค่ะ
บัดพอดีเผลอแป๊บเดียวแนมหาจิ้งจกบ่เห็นบานที่นี่
ค่ะ
บัดแนมหาจิ้งจกบ่เห็น ป้าก็เลย หาไสหาไสก็บ่เห็นป้าก็เลยว่า จะมาบอกเลขบ่ป้าก็เลยว่าป้านั่นคิดอยู่แล้วแปลอยู่แล้วจิ้งจกก็เจ็ดแม่นบ่ล่ะในความคิดป้าน่ะแปล
ค่ะ ค่ะ
ห้องน้ำก็เป็นหนึ่งน้ำก็เป็นหนึ่งป้าก็เลยว่า
ค่ะ
แปลว่าเจ็ดหนึ่งบ่ป้าว่าแนวนี้เนาะ
ค่ะ
บ้านที่นี่ไอ้ เด็กน้อยห้าโมงมันก็ออกเจ็ดหนึ่งอีดี
ค่ะ
เออแค่นี้ล่ะ
อ
เออป้าก็มาแปลเอ๊ะป้าก็อู้ตาย
ืม อืมค่ะ
บัดนี้ แปลเอ่อเฮ็ดจิ้งจกตกลงมานี่มันก็จกจิ้งจกมันก็เป็นเจ็ดป้าว่า ในห้องน้ำนี่มันก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ป้าก็เลยแปลว่าเจ็ดหนึ่งบ่ป้าว่าเพราะว่า
ค่ะ
บัดบัดน้อยห้าโมงออกมา มันก็ออกมาเจ็ดหนึ่งอีดี
ค่ะ
อืม
แล้ว ป้าจันนี่คิดบ่ว่ามันอาจจะเป็นลางอิหยังบางอย่าง
คิดแต่ว่าลูกสิเป็นหยังน้อคิดที่ตองพุ่นบ่ได้คิดว่าญาติผู้ใหญ่สิเสีย
อืม
อืมคิดว่าลูกไปเฮ็ดงานสิเป็นหยังน้อ บาจั่งซี้นะ
ค่ะ
บ่ได้คิดว่าญาติผู้ใหญ่สิเสียพอดีตื่นยามเช้ามาก็ได้ยินข่าว
ค่ะ ค่ะ อื
ว่าญาติเสีย
ม ค่ะ
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าญาติผู้ใหญ่เสีย
จ้ะ
อืม เหมือน
อืม
จิ้งจกนี่เป็นลางบอกเหตุเนาะค่ะเตือนก่อน
แม่น
ค่ะบอกก่อนแจ้งก่อนว่า
แม่น จ้ะ
สิเกิดเหตุหรือเกิดหยังขึ้นล่วงหน้า
จ้ะ ป้าก็บ่ได้คิดว่าจะเกิดเหตุหยังดอกบ่คิดว่าญาติเพิ่นจะเสียดอกแต่ว่า
ค่ะ
คิดแต่ว่ามาบอกเลขบ่นะ
ค่ะ
ก็ได้แปลป้านี่แปลแล้วล่ะล่ะจิ้งจกก็เจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าห้องน้ำน้ำนี่มันเป็นหนึ่งป้าก็ได้แปลเจ็ดหนึ่งมันก็ออกมาเจ็ดหนึ่งอีดีเด็กน้อยหาโมงนั่น
อืมค่ะ บ้านนี้เลขใหญ่เหรอคะคุณป้า
อืม เด็กใหญ่น่ะป้าฝันเห็นงูใหญ่งูมันก็เป็นเก้าเนี่ยตามปกติที่ป้าแปลนะ
อืม ค่ะ
อืม
บ้านนี้สิเก้าหยังน้อคุณป้า
ต้องบ้านนี่เด้อเก้ายังหือ
บ้านนี้ญาติผู้ใหญ่ของคุณป้าที่ว่าญาติเสียนี่เพิ่นอายุจักปีคะ
อืมบ้าน เพิ่นอายุเจ็ดสิบสอง
อืม
เจ็ดสิบสองเลขฝาโลงเพิ่นหกสิบเก้า
อืม หกสิบเก้า
เลขฝาโลงหกสิบเก้า
จ้ะ
หก
เนาะค่ะ
แต่ก็ออกเลขลาวแล้วล่ะป้าก็ถือ
สิบเก้า
อันตัวใดคะออกเลขลาว
ไอ้อันเก้าหก
เก้าหก
จ้ะ
อืม คุณป้าก็ถูกพร้อม ค่ะ ถ้าเกิดว่าให้ เอาสามตัวนี่คุณป้าสิให้ตัวใดน้อเลขจากความฝันของคุณป้า คุณป้ามักตัวใดน้อในความมัก
งูใหญ่กับเก้าป้าถ้าป้าแปลได้งูใหญ่กับเก้า
ค่ะ
บ้านนี้ สามตัวนี่ก็ แบบ ศูนย์เก้าหกถ้าป้าแปล
ศูนย์เก้าหกเนาะครับเนาะ
ศูนย์เก้าหก อืม สามตัวนี่คุณป้ามักศูนย์เก้าหกเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าคุณป้าเพิ่นก็มีโชคเนาะค่ะ เพราะว่าเลขลาวเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะ แต่ทางทีมงานเนาะค่ะ ทางทีมงานสาวหนิงบ่าวทองพูนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็คือ อันนี้ก็เว้ากันถึงเลขใหญ่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เลขใหญ่เลขไทยเฮาค่ะ คุณป้าให้มาศูนย์เก้าหกเนาะคุณป้าเนาะ ค่ะก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้แน่ค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณป้าจันค่ะ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ศูนย์เก้าหก เป็นเลขที่แปลมาจากงูเนาะครับเนาะ
จ้ะฝันเห็นงูใหญ่ป้านั่นแปลงูใหญ่งูมันเป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับผมแต่ว่า แต่ว่าก็อยาก
ค่ะ
อยากให้ติด ตัวเลขที่ คุณป้าเห็นตุ๊ก ตุ๊กแกเนาะครับเนาะ ตุ๊กแกเนาะครับเนาะ
ตุ๊กแกนี่อันป้าแปลเป็นเจ็ดมันออกแล้วเด็ก
ครับ
ค่ะ
เด็กหาโมงน่ะ
ครับผม
ค่ะ
เด็กน้อยหาโมง
แล้วเลขญาติที่ตายเอาบ่คะอายุเพิ่น
ไอ้
อายุเพิ่น
ค่ะ
ก็คิดว่าจะซื้ออยู่
ครับ
อืม
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเนาะ
จ้ะ
เอาเป็นเลขล่างเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
ติดไว้นำเนาะ
จ้ะ
เทื่อเพราะว่าเทื่อมันมาออกเลขอายุเพิ่น เพราะว่าญาติผู้ใหญ่
แมน จ้ะเด็กจ้ะ
เพิ่นเสียก็มีลางบอกเหตุแจ้งเตือนก่อนเนาะ ค่ะ ย้ำให้แน่ค่ะ คุณป้าสามตัวตัวใดนอ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกเนาะค่ะสองตัวล่างเหรอคะ
สองตัวล่างเจ็ดสอง
ค่ะศูนย์สองตัวล่างเจ็ดสองเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของป้าจันเนาะค่ะ ที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะก็ลองเบิงค่ะท่านผู้ชมลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิงกับป้าจันเพื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่นำเพิ่นเนาะค่ะค่ะ ตอนนี้ป้าจันสิไปไสนอเห็นใส่สุดขาว
โอ้สิไปฟังสวด
อืม
สวด
ฟังสวดงานศพเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะ ป้าทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
อ่าบ่มีครับเป่าอันสาวหนิงอันเว้าไปเบิดแล้วครับ
ค่ะ ป้าจันล่ะคะมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
กะบ่มีจ้ากะซ้ำนี่ล่ะป้ากะสิเน้นอายุเพิ่นเด็กลางเจ็ดสองนี่ล่ะ
ค่ะ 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 ทางทีมงานก็ขอขอบคุณป้าจันในหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ป้าจันบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
จ้ะ
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่นำกันเบิดสุขูสุคนค่ะ
จ้ะ จ้ะสาธุ
ค่ะ ขอบคุณป้าจันค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
สาธุ
ป้าจันครับ
ะ
ขอให้มันหมานนะจ๊
ขอบคุณครับ
ค่ะสาธุ
ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุค่ะ
ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันของป้าจันของเฮาเนาะครับเนาะ บาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของป้าจันของเฮาเนาะครับเนาะว่าตัวเลขของป้าจันของเฮามีตัวใดแหน่ครับผม ครับผมสรุปตัวเลขของป้าจันก็มี ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหก ครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสอง ครับผมงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของป้าจันครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ